กรอบๆครับพี่น้องเอ้ยจะว่าสิได้กิน ลองยำมึงนะพี่น้องเอ้ย
<chuckles>
กรอบเลย
เพื่อนนะ เพื่อนนะ อืม
ตำหูครับ ปูดองกรอบๆ
อืม
สวัสดีครับผมบ่าวปุ้ยจุผักครับมื้อนี้แรกนี่ครับพี่น้องพาพี่พาน้องครับเนี่ยเอ่ยใหญ่สู้ขู่สู้คนครับพี่น้องมื้อนี้มากินหมูกรอบเด้อพี่น้องเอ้ยฝีมือแม่วันศิลป์ครับนี่
จ้าสาวปุ๋ยจุผักจ้า
กรอบๆครับพี่น้องเอ้ยจะว่าสิได้กินคำมับพี่น้องเอ้ย <laughs> กินของดีเนาะธรรมดาละครับอดเอาต้องใช้เวลาครับพี่น้อง มาจากไหนแซ่บๆกันเด้อครับพร้อมตำหุ่งครับพี่น้องปูดองแซ่บๆนัวๆครับมื้อนี้จัดหนักจัดเต็มแม่วันศิลป์ผู้ตำครับพี่น้องบ่าวปุ้ยผู้กินคือเก่าละครับ
ปุ้ย
แม่ยังคือ
อันนี้เฮ็ดเอง
โอ้โหโยกออกเพิ่นฟังแล้ว ตอนนี้เป้งๆครับพี่น้อง อ่ะหมู
<chuckles>
ซื้อมาแตะบันเสียกัวครับนำ เจยังก่อ
เจ๊อยู่จ้าอยู่กับอันนั้นอันอิหยังเกาะ
เจอิว เสียซอมครับพี่น้อง <laughs> เพิ่นให้ครับอ่ะขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อครับอ่ะ สวยรับกันเด้อพี่น้อง สนจิตสนใจ
มันสิกรอบหรือมันสิแข็งเด้
หมูกับแวะซื้อได้ครับตลาดนาเสียกัวบ้านเฮานี่แหละครับพี่น้อง
อ
โอ้ตอนนี้เป้งๆครับพี่น้องดังกวบขาบกวบขาบเลยว่ามันเหยียบไปตองสาดพี่น้อง อ่ะ
กรอบ โอ้จะว่าสิเฮ็ดได้พี่น้อง
ของดี ต้องใส่เวลาพี่น้องเอ้ยเพิ่นน่ะ
ชอกๆ
ลองยำมึงนะพี่น้องเอ้ย
<chuckles>
กรอบเลย
เพื่อนนะ เพื่อนนะ อืม แข็งหรือกรอบเลยปุ้ย
จังพี่น้อง ครับ นี่ลมแห้งๆพี่น้องเอ้ย
เอา อืม
ขวบๆเลยพี่น้องเอ้ยกูจอบ นี่ลมแห้งครับ พร้อมตำมุงครับพี่น้อง
ข้าวปุ้น
เอาซ้อนปะ
อืม
ตำมุงข้าวปุ้นครับ
ช้อนมีอยู่จ้ะแต่ว่าแม่นจึงขอ ลงแต่แม่นสินเนาะ แม่น้องวันศิลป์ล่ะจ้ะ
นุ่มครับ กรอบ
ขอใส่มือเด้อ
เอาตัวฝีมืออยู่ตัวแม่เห็น พี่น้องเบิ่ง
พี่น้องผู้มาเบิ่งใหม่สิบ่รู้จัก แม่วันศิลป์เป็นผู้ใด
โอ้กรอบแห้ง
แม่วันศิลป์กับสาวปุ๋ยนี่ล่ะจ้ะ สาวปุ้ยจุผัก
โอ
แม่น้องวันศิลป์
้
เนื้อเราก็หลายเนาะ หั่นจั่งซี้แปงกับเปลือกมันสิกินง่ายอยู่
ที่หลักกัดกินเลยกรอบครับพี่น้องยำไม่ได้สมินหอนนุ่ยตา
หือ มันสดหรอก
เอาเป็นอย่างไรล่ะมันกรอบ
หนัง
อันนี้เนื้อนุ่มๆครับ ตำหูครับ สัวข้าวปุ้นพร้อม พี่น้องเอ้ย
ปูดอง
ลมแห้งครับลมมันจะมาหนาวอุบาทอุปโลกมื้อนี้ หนาวกว่าซุมื้อเลยพี่น้องเอ้ย
พี่น้องว่าหนาวก็ใส่เสื้อกันหนาว ย้านมันกวดตำบักหุ่งติ
แม่น อย่างแขนเสียมันถุย ตำหุ่งครับ ปูดองกรอบๆ
อืม
สามชั้นครับพี่น้อง
ขอแหน่เด้อเพื่อน เอาช้อนตักออกให้แหน่
บอกแม่มาขอเลย กรอบๆครับซ้ำล่มเศร้าครับพี่น้องฟังเสียง
ผักมาห้องค่ะ
จัง ตำหุ่งแซ่บๆครับพี่น้อง เผ็ดๆจัดๆครับ
ใส่มือจั่งแซ่บ ที่จริงก็ถนัดขวาแหละพี่น้อง ย้านศอกใส่ปุ้ย
เนื้อบ่ค่อยมักเลย <coughs> มันกรอบอยู่
หนังเนาะ
มัน หนังเนี่ยกรอบกว่าเลยพี่น้อง
เขา
ไม่เป็นสามชั้น แซ่บพี่น้องแซ่บ โอ้ เสียงยำมันไม่เสียหน่อย ยำมันใบตองกรุง
ไม่ต้องแห้ง
ผักครับ
น้องวันศิลป์ก็ว่าเหยียบสังกะสีเนาะ ตำบักหุ่งนี่กินสองมือบ่ได้เด้สองนิ้วบ่ได้ ปุ้ย
เปลี่ยนกันกินพี่น้องสลับออกสลับเข้า เดี๋ยวลมพัดเข้ามา ถือตะเกียงในหมอดปั๊บเลยพี่น้อง ไปสวยเหมือนกันครับ
เป็นร่อนนะคนใต้นั่นออก
งาม
ไอ้ปุ้ยหั่นจั่งซี้แหม
กรอบดี
ให้นะจักสองสาม ชิ้น มันได้เนื้อ นำ เฮ็ดบ่ใครเป็นก็ถามสูตรผู้นั้นผู้นี้เบิ่งล่ะจ้ะ
แซ่บเลย
ก็เลยได้เฮ็ด
สุดยอดครับพี่น้อง
ออกมาเป็นแบบนี้ล่ะ
นั่นสิหนาวปานใดครับกินข้าวนำกันก็อบอุ่นนะพี่น้องเด้อ กินจักหน่อยแหน่ เอายิ้ม
อุ่นแท้ว่าอุ่นจิอุ่นจนร้อนพี่น้อง อบอุ่นเด้อบ่แม่นอุกอั่ง
ขอบคุณครับ ส่วนน้ำจักหน่อยพี่น้องเอ้ย เจียงยำนะ ผมข้ามเลยพี่น้องเอ้ย
ขอเป็น
หนังกรอบอีหลีพี่น้องเอ้ยยอมรับเลยแซ่บครับ สวยกับตำหุ่ง คุยดีครับ
แซ่บสุดๆ ถือว่าสิเฮ็ดออกมาได้เด้พี่น้อง
อ้าปากครับตอนนั้นข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ยลมพัดออกจาก
บ่แม่นของง่ายเด้พี่น้องจนว่าสิทอดได้
แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย ดังคำๆเลยพี่น้อง
มันต้องใช้เวลาเด้
แม่น
หมูกรอบ คันผู้อันเพิ่นเฮ็ดเป็นแล้วเพิ่นก็ชำนาญแล้วเพิ่นก็สิคราวเดียวล่ะได้กินเนาะ
ปูดอง
จนสั่นพี่น้อง
เนี่ย
ขอแขนกันไว้พี่น้อง
ต้องจับ โอ้หมูกรอบเนี่ย สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บครับ
เอาออกก็ได้บ่เป็นหยัง
เนื้อนุ่มครับเหลือแต่เนื้อนุ่มๆเนี่ย นุ่มไม่ดี เนี่ย เอาหนังออกแล้วครับ โอ้ เริ่มเผ็ดแล้วพี่น้อง
กรอบนอกนุ่มในเนาะ
นั่น ตำหุ่งเผ็ดๆครับตอนยามแลงครับพี่น้องแก้หนาวครับ
คือว่าอบอุ่นเนาะจ้ะ
กรอบๆครับ จำน้ำจักหน่อย ดังแห้งก็ล่มก็ได้พี่น้องกรอบ ตำหุ่งครับ แซ่บครับ
ของให้ใส่เสื้อกันหนาวมามันกลัวเนาะ มันกลัวตำบักหุ่ง
ขอผักหน่อย
เอาเลยจ้ะ ก่อนได้หรอ
เอา
ตั้งมาให้นะ ตัด
มื้อนี้บ่มีหอมบ่ได้ของหอมเลย เอา
<laughs>
สุดยอดเลยพี่น้องเลย แซ่บครับสัวข้าวปุ้นจักหน่อย
น้ำตำบักหุ่งเข้าไปใส่หมด
น้ำหูมันก็แข็งหนาว
มือก็ยมบ่ได้เนาะ
สะใจ กรอบๆไปเลยพี่น้องเอ้ยแซ่บครับ ครับ
โอ้
ปุ่นกินได้ก็แซ่บพี่น้อง จำน้ำไหมน้อง
ข้าวปุ้นเอามาลวกซาวน้ำ จักหน่อย พอให้เส้นมันแตกๆจ้ะ
อ่ะนี่จ้ะ กรอบนอกนุ่มในครับพี่น้อง สามชั้นครับ
ซ้ำสั่ง
สามชั้น มันหวาว
<laughs> คือว่าบ่หนาว คือว่าอบอุ่นคักอะ
น่ะพี่น้องออกมาแล้วครับ น่ะอ่ะเดี๋ยวกินได้ตามสบายเลยซอยเห็นปะแต่ว่าหยำสิปวบๆเลยเด้สุดยอดเลย
ไส้ก็ดีเลื่อนเนี่ยปุ้ยปุ้ยหั่นหั่น
อ๋อ
เนาะ
สวยเหมือนกันครับจำนำ
ปูดอง <laughs> ปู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 
ปูดองยำกินน้ำมันครับ
น้ำจึง
ยังแซ่บ
แซ่บเลย ปุ่นมาเด้อจ้ะครับหน้าไหมมันออกหลอกนี่ดิ <laughs> ว่าสิท่าหน่อยๆไหมพี่น้อง
<coughs> ลมคุบเทาเห็นลูกเห็ดเด้ลูกเห็ดตาหักเด้
ลูกเห็นแล้วมันก็ขาวเปิ้นเบิ่นดีแท้จัง
ลูกเด็กน้อยเห็ดเป็นตาเบิ่งเด้พี่น้องผู้ใหญ่เห็ดเป็นซ้ำลมคุบเทาเลยมันออกหลอกอยู่
บ้านุ่มไม่อยู่
โอ้แซ่บครับ หมูกรอบยำกรอบๆเลยพี่น้องความซั่วข้าวปุ้นได้อีกตำหุ่งเผ็ดๆ
สิเอาซ่อนกัน
เสียงกรอบไหมพี่น้องครับขอทอด
กวนน่ะน้าเรียนตื่นเพื่อสิเฮ็ดได้สวมกับเฮ็ดยากอยู่พี่น้องเอ้ย
มาเฮายังเนาะพี่น้องครับผม โอ้ย <coughs> โอ้
ฮอด2กิโลเนาะ เปียงละกิโลพี่น้อง เปียงอันหนึ่งอันที่อันนั่นไหม
อื่นดัง
สิ้น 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 สิ้นละกิโล มันมาซื้อมา3กิโลพี่น้อง
โอ้ <coughs>
ทอด3อัน กินมาเลย
หน้าแดงเลยพี่น้องเลย
เป็นหยัง
<coughs> เป็นตั้งแสบ โอ้
กินไปกินมาคำลง
ขึ้นดังเลยพี่น้อง สุดยอดเลย โอ้อะไรก็ขอขอบบุญขอบคุณครับอีกรอบหนึงครับพี่น้องที่ติดตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุผักความสาวปุ้ยครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำไปเด้อครับพี่น้องบ่าวปุ้ยจุผัก <coughs> บ่ได้พอ50,000ไว้พี่น้องเอ้ย
ขอบคุณนั่น ทุกการติดตามเลยจ้า
ครับผม
สิมีมื้อนี้บ่ได้คัน
บ่มีพี่มีน้องครับ
บ่มีพี่มีน้องเลยพี่น้อง
แม่น
ขอบคุณเด้อจ้าทั้งอัน 40,000กว่าคนพุ่นล่ะพี่น้อง
40,000ซับ ครับผม เอาสำหรับมื้อนี้ครับผู้ใดบ่สำบายก็ให้ช่วงให้เศร้าเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งบ่าวปุ้ยจุผักความสาวปุ้ยครับพี่น้องอ่ะมื้อนี้ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่โชคดีมีความสุขครับพี่น้องผมบ่าวปุ้ยพร้อมสาวปุ้ยข้าวกว่าสวัสดีครั
สวัสดีจ้า
บ จิ้วจิ้วกดไลค์เด้อพี่น้องเอ้ย
ไอ้ปุ้ย นี่เป็นที่มาของอัน
จิ้วจิ้ว
หน้าร้อย
โอ้ย